ฉันปวดแขนเลย
หึ
ไม่ดี อ่านโอ ถอยถอยถอย
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน
กูรีเลือดได้ คลิปไอ้เฮียนั่นก็ใจร้อนกูไปทำอะไรให้มึง
เพื่อนกูเฮ้ย
อ๋อลึกๆเลยสัส ไม่ได้ first แต่เพื่อนกูต้องได้คิวแล้วล่ะ อีกตัวเลยอีกตัวเลยอีกตัวตีมัน
ได้เหรอ
เออมันโง่
ไม่ทันละ
โอ๊ะไปเหี้ยใครสาจะตายแล้ว เฮ้ย
ตายตายตาย
เดือดเกิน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 
กูว่าตาย <laughs> อะไรใครสา
ไอ้เหี้ยมันห้าวจังใส่แม่งมันดิ เออ โค้งไปเลยเดี๋ยวก็ตาย ใจเย็นใกล้ไปโอ๊ะใกล้ไป แม่งดิ รอดแล้ว
เฮ้ยโอ้โหโดน skill สวย
เพื่อนกูไม่ตายฟรีไงโทษที
เลนล่างยังเดือดอ่ะ
อะไรอ่ะวะ เอา วะ วะ เอาโดนกูเพื่อน
อะไร
ดิเอาโดนเพื่อนกูฆ่าหมดเลยดิ
มึงทำอะไร มึงทำเชี่ยอะไร โง่นะ
โดนเพื่อนกูฆ่าหมดเลยดิอยากได้ก็จัด
หิวอะไรขนาดนั้น เออแบบนี้นะ
แหละเอาอีกแล้ว
ไปป่ามา
กูก็มีแฟดไง อะไร อะไรเฮ้ยเต็มเลยเต็มเลย เฮีย จิตสัมผัสเกิน
จิตสัมผัส
ช่างแม่มัน เออกูเมียติเมียติเมียติ
เฮ้ยเอาได้เอาได้เอาได้
ไม่มีอะไรเลยเออถอย
กูถอยกูถอยกูถอย
ดึงมาให้อยู่
ไปกูวิ่งกูวิ่งกูวิ่ง เอ้ยขายสากเขาให้ห้าวแล้วนะมึง ไปแล้วไปแล้ว
เอาเลยมาไป
มานาไม่มีอะ
กูอยู่ก่อน
อยู่ก็ไม่ช่วย
ไอ้เหี้ยเขามีอันติอะไรวะ
เอ อ
ถอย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 มันเอามึงแน่มัน
วิ่ง วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
เอามึงแน่มันเอามึงแน่มันเอามึงแน่มันเอามึงแน่
โอ้โห
ไอ้เหี้ยได้ตังค์ด้วย
ตายอยู่ดี
ไอ้เหี้ยเออ
เริ่มมาวะ
โอ้ยไอ้เหี้ยผิดทางแล้วมึง
โอ้ ใส่ไม่ได้วะ
ไม่เป็นไรไปได้เอ้ยมันได้อันติไอ้เหี้ยเอ้ย เหี้ย นั่นแหละสวยแดกเอาหมดกันแล้วกัน
เอ้า ลองมากันหน้า
เหี้ยพลาด กูพลาดสวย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 เอาใครถ่ายดิ
ตาย
มันตีได้มันตีได้มันตีได้เรื่อย โอ้ ถอยได้ปะตีโป๊กเลย
ไม่ได้วะ มันลงมาไปแล้ว
จะเหลืออะไร อยากเล่นนะ ไม่เสียแฟดหรอกไอ้สัส ไม่ต้องทำห้าม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาแม่งดิไอ้ตัวใหญ่เนี่ย ตัวใหญ่เนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยอะไร
ฆ่าได้ปะ
เอาไรเหี้ย
มา มึงมาเจอเพื่อนกู
โอ้ยเหี้ย
เจอเพื่อน
ไม่เป็นไรมันไม่ได้ติด
ลองคาสาดเลย
แม่ง
อันนี้จะตายแล้ว
เหี้ย นี่ดิ กว่าจะใส่ skill ให้กูได้ เฮ้ยอะไรของมึงวะ
เฮ้ยไม่ทัน ตัวหลัง
เลข
ป่าตายวะ
เชี่ย ยากเชี่ยนี่อะไรอะนะครับ ไม่ให้ ตกบ้านกู
กูขอ
เออ
ไอ้เหี้ย <laughs>
เหี้ยไพ่มาไพ่มามันอยากได้กูอยากได้กูโอ้โห ทำทรงไอ้สัตว์ นี่หมากูหมาบ้านกู ดอก กูว่าให้มันไปเถอะ ทุบ
มากูสู้สุดใจ
เออเอาให้สุด
สวย
เออ ชัดดาวชัดดาวชัดดาวรัวๆกูโดน อ่าแม่งให้หมดดิ
เอาแม่งเลย
กูแค่ไม่ยอมแค่นั้นแหละจบ อ้าวป้อมไม่มีแล้วนี่
กูไปแล้วกูไปแล้ว ลองนะ อุ๊ย อ้าว ไม่นั่นตาย เฮ้ย ตายเนี่ยกูโดนดึง สวย เอามัน สวย
ออมไอ้เหี้ย
เฮ้ยเซ็ต เอาแม่งดิ สวย
ออมไอ้สัตว์
สวยครับมันโดน
โอ้โหสวนเฉย
เจ๊กูโดนเซ็ต
สวนทำไมมึงสวนทำไม มึงสวนทำไม
มาดิ โอ้โหเหี้ยนาซัต
อันนั้นหกสิบเปอร์เซ็นต์นะเลือกกูหกสิบเปอร์เซ็นต์นะ
เชี่ย
สวัสดีเหี้ย ไม่มีอันติ ถ้ามึงมีกูตายถ้ากูมีมึงตายไปแล้วไอ้เปรต
ตายเชี่ยนี่ ตายด้วย เชี่ยกูโดนชัตดาวน์
ไอ้ที่ยังอยู่คือใครวะ มาตัดกลับบ้านไปเลย แอมชิบหาย
ตายซะไอ้นรก มาดิ
สวย อืมลืมเอาของ
ไม่ไพ่นะ นาซัดไอ้เหี้ย
แดนหลบหนักๆเลยอะ ไม่รู้อะ ยังไงมันก็ไม่ตายอะ อืม บอดหมดมือ เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยมานี่ เอ้าเฮ้ย
โอ้โห
อะไรวะเฮ้ย มัน กูรู้ว่าไอ้เหี้ยมันออกดัตเบดไอ้สัสไม่รู้
ไอ้สัส ไอ้เหี้ยเนี่ย
ยอมไอ้เหี้ยพอ ไม่ไหวยื้อไปขนาดนั้น
นาซัดนี่ไม่ใช่แล้วเลือดเต็มสิบ โหเข้าไปตายเลย ไม่ไหว
เหี้ยสแต็กพันกว่าแล้วมึง